จากเรื่องจริงของนาตาชาแคมปุช เด็กหญิงน่ารักวัย สิบ ปี ที่ถูกลักพาตัวและถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านชายโรคจิตเป็นเวลามากกว่า เจ็ด ปี เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป และสุดท้ายเธอจะสามารถหนีรอดออกจากนรกบนดินได้หรือไม่ ติดตามได้ใน สามพันเก้าสิบหก วัน บอกโลกว่าต้องรอด Hi everyone ผม Winnergold นะครับ ช่องที่สปอยหนังละเอียดยิบไปถึงรูขุมขน และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย เรื่องเริ่มต้นที่เด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักจ้ำม่ำคนหนึ่ง ชื่อนาตาชาแคมปุช ถูกแม่ปลุกให้ไปโรงเรียน ด้วยความที่แม่เธอนั้นกำลังรีบ เลยบอกให้น้องรีบแต่งตัวเร็วๆ นี่เมื่อคืนพ่อมาส่งช้า เพราะพ่อพาไปที่บาร์นั่นอีกแล้วใช่ไหม คือครอบครัวนี้พ่อกับแม่เหมือนจะแยกทางกันแล้วนะครับ แต่ทั้งสองเนี่ยยังคงส่งเสียเลี้ยงดูน้องอยู่ นี่ถ้าพ่อมาส่งช้าอีกรอบ แม่จะไม่ให้ไปเที่ยวกับพ่ออีกแล้วนะ ด้วยความที่น้องรักพ่อมาก ก็เลยสวนแม่กลับไปว่า แม่นี่บ่นมากจริง พ่อเขาไม่ได้พาหนูไปบาร์ซะหน่อย เลิกพูดได้แล้ว นั่นทำให้แม่พลั้งมือตบหน้าน้องไปหนึ่งที ยังไม่ทันฟังคำขอโทษจากแม่ น้องเนี่ยก็งอนแม่นะ แล้วเดินไปโรงเรียนคนเดียว โดยที่ปกติแล้วแม่จะเป็นคนไปส่งน้องที่โรงเรียนนะครับ น้องที่เดินออกมาจากเขตอพาร์ตเมนต์ได้ไม่นาน ก็มีชายโรคจิตคนหนึ่งอุ้มน้องขึ้นรถตู้ไป โดยมีเด็กผู้หญิงเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ น้องถูกพาตัวมาที่ห้องใต้ดินที่ค่อนข้างจะมิดชิดน่าดู ด้านในมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรได้ ประตูนั้นเปิดได้แค่จากภายนอกเท่านั้น อีกทั้งยังมีสุขาในตัวอีกด้วย ไม่นานโรคจิตก็เข้ามา เอาที่นอนมาให้น้องนอน ทำเหมือนกับว่ามันต้องการให้น้องเนี่ยอยู่ที่นี่ น้องที่ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าตัวเองถูกลักพาตัวก็ร้องไห้ร้องห่มจนตาบวม พร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือไปด้วย แต่มันก็ดูไร้ประโยชน์ จนเวลาผ่านไป สาม วัน น้องต้องใช้ชีวิตในห้องแคบๆ โดยที่ไม่รู้วันรู้คืน รู้แค่ว่าถ้าได้เวลานอนแล้ว ไฟในห้องก็จะดับเอง ทางด้านของแม่น้อง หลังจากการหายตัวไปของลูกสาว ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดัง ตำรวจมีการค้นหาทั่วบริเวณ ทั้งฮอ ทั้งดำน้ำดูในทะเลสาบ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของน้องเลยแม้แต่น้อย ส่วนไอ้โรคจิต ตอนนี้แม่มันมาหานะ แม่เอาอาหารมาตุนไว้ให้ คือไอ้โรคจิตเนี่ยอายุ สามสิบแปด แล้วนะครับ แต่ก็เป็นคนว่างงาน และยังต้องให้แม่เลี้ยงดูอยู่ รวมถึงทุกวันนี้แม่ก็ยังไปไปมาๆอยู่บ่อยๆนะ เพื่อเอาอาหารมาตุนให้ลูกทุกสัปดาห์ หลังจากแม่ของไอ้โรคจิตกลับไป โรคจิตก็ลงมาหาน้อง น้องเลยยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้โรคจิต เอาไปส่งให้แม่ของน้องที เพราะน้องต้องการบอกกับแม่ว่าเธอยังสบายดี และยังปลอดภัยไม่ต้องห่วง โรคจิตก็บอกกับน้องว่าเดี๋ยวจะส่งจดหมายให้ แล้วบอกให้น้องถอดเสื้อออกเพื่อที่มันจะได้สระหัวให้ แต่น้องก็ดันเทแชมพูออกมาเยอะเกินไป เฮ้ย เทอะไรออกมาเยอะขนาดนี้ มันแพงนะรู้ไหม ลุง ลุงปล่อยหนูไปเถอะ จะปล่อยเธอได้ยังไงล่ะ แม่เธอยังไม่จ่ายค่าไถ่เลย ก็แม่หนูไม่มีเงินนี่นา ไม่มีเงินก็ไปกู้มาดิ นี่ไม่จ่ายก็แสดงว่าพวกเขาไม่สนใจตัวเธอแล้ว ไม่จริง หนูไม่เชื่อ พวกเขาทิ้งเธอแล้ว พวกเขาไม่รักเธอแล้ว จำเอาไว้ หนูไม่เชื่อ หนูไม่เชื่อ น้องก็ร้องไห้ ทำให้โรคจิตนั้นคลั่ง จนเกือบจะจับน้องกดน้ำเลยด้วยซ้ำ เห็นไหม เธอทำฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย เช็ดพื้นให้หมดเลยนะ เวลาผ่านไปหลายวันหลังจากนั้น จนวันนี้ตำรวจมาที่บ้านของโรคจิตนะ เพราะตำรวจกำลังตามสืบหารถตู้สีขาวที่ลักพาตัวเด็กไปอยู่ ตำรวจได้มาขอค้นรถตู้ของไอ้โรคจิต ซึ่งด้านในก็เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งนั้น อ๋อ นี่ของที่ผมเคยใช้ตอนอยู่บริษัทก่อสร้างนะครับ ตำรวจที่ไม่พบพิรุธใดๆจากไอ้โรคจิตเลย ก็เลยไปหาเบาะแสที่อื่นต่อ หลังจากนั้นไอ้โรคจิตมันก็เอาของกินมาให้น้องกิน พร้อมกับติดอุปกรณ์สื่อสารไว้ในห้อง เพื่อที่มันจะได้คุยกับน้องได้ตลอดเวลา ลุง ลุงส่งจดหมายให้หนูยังอะ ส่งไปแล้ว แต่ความจริงแล้วโรคจิตนั้นไม่ได้ส่งจดหมายให้น้องเลย แถมยังเอาจดหมายไปฉีกทิ้งอีกด้วย เวลาผ่านไปครึ่งปี เหมือนน้องจะพอปรับตัวกับการใช้ชีวิตในห้องแคบๆได้แล้วนะ แต่ก็ยังคงหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ออกไปจากที่นี่อยู่ จนกระทั่งน้องคิดแผนได้อย่างหนึ่ง น้องเอามะนาวที่เหลือจากมื้ออาหารที่แล้วมาทาแขน พอโรคจิตเข้ามาเอาอาหารให้น้อง น้องก็พูดกับโรคจิตว่า ลุงแขนหนูเป็นไรไม่รู้อะเจ็บมากเลย พาหนูไปโรงพยาบาลที โรคจิตมันก็เลยมาเช็ค จนรู้ว่าที่แขนของน้องนั้นก็แค่เศษมะนาว ที่เธอโกหกฉันงั้นเหรอ ออกมานี่เลยมา ไอ้โรคจิตพาน้องออกมาข้างนอก แล้วได้พบว่าจริงๆแล้วห้องที่น้องอยู่ก็คือห้องใต้ดินที่อยู่ใต้ห้องใต้ดินอีกทีนึง และมันถูกสร้างอย่างมิดชิดเพื่อไม่ให้เสียงของน้องลอดออกไปได้ จำเอาไว้ เธอจะไม่มีวันได้ออกจากที่นี่หรอก และถ้าเธอยังโกหกอีก ข้าวสักมื้อก็จะไม่ได้กิน หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านมาสี่ปี โรคจิตมันพูดกรอกหูน้องทุกวันเลยนะ จงเชื่อฟังฉัน จงเชื่อฟังฉัน อีกทั้งข้าวปลาอาหารเนี่ยก็ได้กินสามวันครั้งตลอด จนตอนนี้ถึงแม้ว่าน้องจะอายุสิบสี่แล้ว แต่ร่างกายก็ผอมกระหล่อง และสูงขึ้นไม่ถึงสิบเซนเลยด้วยซ้ำ และวันนี้ก็เป็นวันที่น้องมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกอีกด้วย พอโรคจิตเข้ามาในห้อง มันก็ออกอาการไม่พอใจ จนน้องขอโรคจิตขึ้นไปล้างตัวบนบ้านได้ไหม ตอนแรกโรคจิตก็เหมือนจะไม่ยอมนะ แต่พอเห็นว่าห้องจะเลอะ ก็เลยยอมให้น้องขึ้นไปล้างตัวข้างบน หลังจากนั้นแม่ของไอ้โรคจิตก็มาหา แล้วถามกับโรคจิตว่า เอาลูก มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย แบบมีอะไรแม่ แม่พูดเรื่องอะไรเนี่ย ก็แม่เห็นผมสีทองติดอยู่ที่เสื้อเนี่ย ยังจะปิดแม่อีกเหรอ ทำให้หลังจากนั้นน้องโดนโกนหัวทันที แม้น้องจะไม่เต็มใจเท่าไหร่ก็ตาม เวลาผ่านไปจนถึงช่วงคริสต์มาส ตอนนี้ห้องน้องดูดีขึ้นมากแล้วนะครับ โรคจิตมันก็มาเซอร์ไพรส์น้องโดยการซื้อของขวัญมาให้ เป็นวิทยุรุ่นพิเศษที่น้องอยากได้ ซึ่งตัวน้องเองก็ดูมีความสุขดี เว้นแต่เวลาสี่ปีที่น้องไม่ได้เจอพ่อกับแม่เลย ก็เลยถามโรคจิตว่าตอนนี้พ่อกับแม่หนูสบายดีไหม พ่อกับแม่เธอเนี่ยตายแล้ว ครอบครัวเธอตายหมดแล้ว เหลือแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นแหละ เอางี้ ฉันว่าเราตั้งชื่อเธอใหม่ดีกว่า น้องก็เลยเสนอ งั้นชื่อป้อมดีไหมลุง หรือว่าชื่อยุทธดี ไม่ดีมั้ง เธอชื่อบีบีดีกว่า น่ารักกว่าสองชื่อแรกเยอะเลย จากนี้ไปเธอชื่อบีบีนะ และเรียกฉันว่าวูฟกังได้เลย วูฟกังก็คือชื่อจริงๆของไอ้โรคจิตนั่นเอง หลังจากวันนั้นน้องก็ได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนได้บางครั้ง ในเวลาที่โรคจิตต้องการให้น้องทำงานบ้าน หรือตอนกลางคืนที่มันต้องการให้น้องมานอนเป็นเพื่อน จนกระทั่งคืนนี้โรคจิตมันพาน้องขึ้นมาที่เตียง เหมือนเช่นเคย แต่ว่ามันสั่งให้น้องถอดเสื้อเปลือยท่อนบนนอน จนน้องกำลังจะหลับ โรคจิตมันก็เอื้อมไปหยิบถุงยางในลิ้นชักมาหน้าตาเฉย แล้วดึบดับจ้ำบึดกับน้องแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย น้องในตอนนี้ที่อายุเพียงแค่สิบสี่ปี ก็ได้เสียสิ่งเป็นครั้งแรกให้กับชายโรคจิตที่เธอไม่มีสิทธิ์ขัดขืนมันเลยด้วยซ้ำ หลังจากวันนั้นน้องก็กลายเป็นทาสของไอ้โรคจิตไปโดยปริยาย โรคจิตสั่งอะไรก็ต้องทำ และยังต้องทำอาหารเช้าให้มันทานทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งที่เหมือนว่าโรคจิตจะอารมณ์ไม่ค่อยจะดี ในขณะที่น้องกำลังทำกับข้าวให้โรคจิตกินนั้น เอานี่รีบใส่ไข่ลงไปสิ น้ำมันร้อนแล้วเนี่ย เออ แล้วอยู่บ้านจะใส่กางเกงในทำไมเนี่ย ถอดเดี๋ยวนี้เลย พอน้องจะเอากางเกงในไปวาง เฮ้ยเฮ้ยเอากระดาษไปรองด้วยสิ แม่งเอ้ย สอนไม่จำจริง สกปรกที่สุด คือตอนนี้ไม่ว่าตัวน้องหรือว่าเสื้อผ้าของน้องจะวางที่ไหน ก็ต้องมีกระดาษมารองก่อนนะครับ มันทำเหมือนกับว่าน้องเป็นสกปรกขี้เรื้อนยังไงอย่างนั้น และพอไม่พอใจก็จะตบตีน้องทันที โรคจิตเนี่ยเหมือนจะเป็นไบโพล่านะครับ บางเวลาก็ดูรักน้องดี และบางเวลาก็เอาอารมณ์ความโกรธมาลงกับน้อง เหมือนว่าน้องเป็นแค่ทาสให้มันซ้อมเท่านั้น เวลาผ่านไปห้าปีเศษ วันนี้โรคจิตมันจะทำห้องใหม่นะ เลยจะให้น้องไปซื้อของเป็นเพื่อน และนั่นเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีเลยนะครับ ที่น้องได้ออกไปข้างนอก โรคจิตมันบอกกับน้องก่อนออกว่า อย่าคิดหนีฉันนะ ฉันมีปืน ตุกติกนิดเดียว ฉันฆ่าเธอแน่ จนมาถึงห้าง น้องได้มาซื้ออุปกรณ์แต่งห้องกับไอ้โรคจิต และตอนนี้เหมือนจะเป็นโอกาสให้น้องหนีแล้วนะ แต่ด้วยความที่น้องถูกพูดกล่อมหูทุกวัน ว่าจงเชื่อฟังฉัน จงเชื่อฟังฉัน ทำให้น้องขาไม่ขยับ และไม่มีความกล้าพอที่จะไปขอความช่วยเหลือ กลับมาถึงบ้าน คนที่ปูพื้นทำห้องใหม่ทั้งหมดก็คือน้องนะ ส่วนไอ้โรคจิตเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย จนกระทั่งห้องใหม่เสร็จเรียบร้อย ไอ้โรคจิตมันตั้งใจจะใช้ห้องนี้เป็นเรือนหอของมันกับน้องนะครับ ทั้งๆที่น้องตอนนี้อายุแค่สิบห้าปีเท่านั้น จนกระทั่งคืนนึง โรคจิตมันลงมาหาน้องที่ห้อง บีบี ออกมาเถอะ ไปดูงูที่ห้องฉันไหม ถ้าเธอไปเนี่ยฉันมีของขวัญให้เธอด้วยนะ น้องเนี่ยถึงจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องเจอกับอะไร แต่ก็ขัดคำสั่งไม่ได้นะ พอมาถึงห้องโรคจิตมันก็ให้ของขวัญน้อง ซึ่งมันก็คือชุดวาบหวิวที่โรคจิตซื้อมาให้น้องใส่เพื่อยั่วอารมณ์ตัวเอง แต่น้องเนี่ยก็มีท่าทีว่าไม่อยากทำนะ นี่เธอไม่อยากทำกับฉันงั้นเหรอ ไม่อะหนูไม่อยาก นี่หนูถามอะไรหน่อยสิ เด็กมีเยอะแยะ ทำไมถึงเป็นหนู เพราะเธอยิ้มให้ฉันไง ภาพ flashback กลับมา ตอนที่น้องอายุแค่เก้าขวบ โรคจิตเนี่ยมันไปซื้อของที่ร้านแม่น้อง และน้องเนี่ยกำลังนั่งกินขนมอยู่ ด้วยความเป็นเด็ก โดยปกติแล้วน้องก็จะยิ้มให้ลูกค้าอยู่แล้ว แต่พอโรคจิตมันเห็นรอยยิ้มของน้อง มันก็เลยตกหลุมรักเข้า เธอรู้ไหม ฉันเตรียมการมาเป็นปีๆ ซื้อวัสดุก่อสร้างมาทำห้องใต้ดิน จากหลายๆที่เพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสงสัย ฉันไปดักรอเธออยู่เป็นเดือน จนกระทั่งโชคเข้าข้างฉัน ทำให้เธอเดินออกมาคนเดียว นี่ฉันทำทั้งหมดไปเพื่อเธอคนเดียวเลยนะ พูดเสร็จโรคจิตมันก็ดึบดับซ้ำบึดกับน้องต่อเลย เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ น้องยังคงต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำๆ กลางวันเป็นคนใช้ ถ้าทำไม่ดีก็จะโดนทำร้ายร่างกาย ส่วนกลางคืนก็กลายเป็นทาสเซ็กไป ทำให้ตอนนี้น้องเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ น้องตัดสินใจลมควันตัวเองให้ตาย ในห้องให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย จนวินาทีสุดท้าย ก่อนที่น้องจะตาย น้องก็ได้คิดถึงหน้าแม่ขึ้นมา ทำให้เธอคิดว่าเธอต้องรอดไปจากที่นี่ให้ได้ น้องนี่รีบดับควันและล้มเลิกที่จะฆ่าตัวตาย ตกเย็นไอ้โรคจิตก็กลับมา มันได้กลิ่นของควัน เลยถามกับน้องว่า นี่เธอคิดที่จะฆ่าตัวตายใช่ไหม เปล่าหนูเปล่านะ ไอ้โรคจิตมันก็ไม่เชื่อ และตบตีน้องไปหลายชุด จนน้องเนี่ยขอร้อง ปล่อยหนูไปเถอะ ไม่มีวันหรอก เธอเป็นของของฉันแล้ว หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านมาถึงเจ็ดปีกว่าๆวันนี้โรคจิตจะพาน้องไปเล่นสกีนะ เพราะน้องบ่นว่าอยากเล่น แต่พอเล่นไปได้สักพัก น้องก็บอกกับโรคจิตว่าเธออยากเข้าห้องน้ำ โรคจิตมันก็เลยไปเช็คในห้องน้ำก่อน แล้วพบว่าไม่มีใครอยู่เลย เลยให้น้องเนี่ยไปเข้าห้องน้ำได้ น้องนั่งรอไปสักพัก จนมีเสียงคนกดชักโครก น้องรีบออกไปหาผู้หญิงคนนั้นทันที ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ฉันถูกลักพาตัวมา แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ดันเป็นชาวต่างชาติที่ฟังน้องพูดไม่รู้เรื่องนะครับ และเดินจากน้องไป น้องเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยความผิดหวัง ส่วนไอ้โรคจิตที่เห็นว่ามีคนเดินออกมาจากห้องน้ำก่อนหน้า ก็รีบพาน้องกลับบ้านทันที พอถึงบ้านเนี่ยไอ้โรคจิตก็ถามนะ ในห้องน้ำเกิดอะไรขึ้น เปล่านี่คะ เธอโกหก เปล่างั้นเหรอ โรคจิตมันก็ซ้อมน้องต่อเลยนะ จนน้องเนี่ยสลบไปแต่ไม่ตายนะครับ น้องเสียใจที่ตัวเองไม่สามารถหลุดพ้นจากนรกนี้ได้สักที คอยกับเขียนไดอารี่ ใส่กระดาษทิชชู่ เรื่องที่ไอ้โรคจิตนั้นทำร้ายร่างกายเธอ เวลาผ่านไป แปด ปีแล้วนะครับ ทั้งคู่มานั่งกินข้าวเหมือนกับทุกวัน ซึ่งวันนี้โรคจิตมันบอกกับเธอว่าเขาจะขายรถตู้ เลยอยากให้น้องไปทำความสะอาดให้หน่อย น้องก็เลยต้องไปดูดฝุ่นในรถตู้ให้นะครับ โรคจิตที่เห็นว่าน้องดูดฝุ่นด้วยท่าสุนัขอยู่เนี่ยก็เลยเกิดอารมณ์ แต่โทรศัพท์ก็เข้าพอดี โดยลูกค้าเนี่ยต้องการซื้อรถตู้ต่อนะ ทำให้โรคจิตต้องไปเช็คข้อมูลบางอย่างจากเล่มทะเบียน น้องที่เห็นว่าโรคจิตเข้าบ้านไปแล้ว ก็สบโอกาสรีบวิ่งหนีออกจากบ้านทันที เธอวิ่งหนีจนไปถึงสวนคุณยายคนหนึ่ง เลยขอให้คุณยายโทรแจ้งตำรวจให้ พอตำรวจมาถึง น้องก็แสดงตัวกับตำรวจว่า เธอคือนาตาชาแคมปุช เด็กหญิงที่หายตัวไปเมื่อ แปด ปีก่อน น้องเนี่ยถูกพาตัวมาที่โรงพัก ที่ที่เธอได้พบกับพ่อกับแม่อีกครั้ง ทั้งสองสวมกอดกันด้วยความอบอุ่น ส่วนไอ้โรคจิตพอกลับมาแล้วเห็นว่าน้องหนีไปแล้ว ก็เลยไปให้รถไฟทับตายเพื่อหนีความผิด แล้วหนังก็จบลงครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า คะแนน ส่วน Rotten Tomato เนี่ยได้คะแนนจากคนดูไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ อย่างที่บอกครับว่าหนังเรื่องนี้มันสร้างจากเรื่องจริง มันยิ่งทำให้เราลุ้นมากว่าน้องจะทำอย่างไรกับไอ้โรคจิต แล้วสุดท้ายใครกันที่จะมาช่วยน้องให้หลุดพ้นจากขุมนรกนี่ โอเค สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ Winnergold ถึง หนึ่งร้อย ซับเร็วๆด้วยนะครับ Wish you have a good day ครับ See ya!